ฮ่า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 สิงเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้เฮงเฮงรวยรวย นายมีเชื้อจีนตั้งแต่เมื่อไหร่ล่ะเนี่ย เป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว เอาล่ะ สวัสดีครับเพื่อนๆ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Fourthernize Cooking และเนื่องในโอกาสตรุษจีน ผมก็จะขอนำเสนออาหารจีนนะครับในวันนี้ แต่ว่าถ้าหากว่าเป็นอาหารจีนแท้ๆเลยก็อาจจะผิดคอนเซปต์ช่องไปหน่อย ครั้งนี้ผมก็เลยคิดว่าจะทำเป็นอาหารญี่ปุ่น ที่ได้รับอิทธิพลมาจากอาหารจีนแล้วกันนะครับ เมนูที่ผมจะนำเสนอในวันนี้ก็คือซาระอุด้ง โดยซาระอุด้งคือเมนูที่มีวิวัฒนาการต่อจากจัมปง ที่เกิดขึ้นครั้งแรกที่เมืองนางาซากิ โดยมีเชฟจีนคนหนึ่งเริ่มเอามาทำขาย ตั้งแต่ช่วงยุคเมจิ จัมปงของญี่ปุ่นจะมีความแตกต่างจากของเกาหลีนะครับ แต่มีที่มาที่ไปจากอาหารจีนเช่นเดียวกันสำหรับซาระอุด้งตัวเส้นเนี่ยไม่ใช่เส้นอุด้งนะครับ แต่ในญี่ปุ่นสมัยก่อนคำว่าอุด้งหรือโซบะเนี่ยก็ใช้แทนอาหารประเภทบะหมี่ซะส่วนใหญ่ ในภาษาอังกฤษก็จะเรียกว่าซาระ noodle ครับ หากจะเรียกเป็นภาษาไทย จะเรียกว่าราดหน้าหมี่กรอบทะเลก็ได้นะครับ เอาล่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา มาเริ่มทำกันเลยครับ ก่อนอื่นผมจะทอดบะหมี่ก่อนนะครับ เทน้ำมันกะให้ท่วมบะหมี่ แล้วก็เอาบะหมี่มาตบแป้งออกให้หมด เพื่อไม่ให้เศษแป้งลงไปไหม้ในน้ำมันนะครับ บะหมี่นี่ก็เป็นบะหมี่เหลืองธรรมดาเลย ผมใช้บะหมี่ไข่ยี่ห้อนำชัยครับ ลองใส่เศษบะหมี่เส้นหนึ่งลงไปทอดก่อน ถ้าเห็นว่าน้ำมันร้อนดีแล้วก็ลงที่เหลือได้เลยครับ ผมจะค่อยๆหย่อนบะหมี่ลงไปแบบนี้นะครับ ใช้ตะหลิวกระจายเส้นออก แล้วคอยดูสีเอาไว้ ถ้าเห็นว่ากรอบดีแล้วก็พลิกข้างได้เลยครับ เอาจริงๆแล้วนี่เป็นครั้งแรกที่ผมลองทอดบะหมี่นะครับ อาจจะทำได้ไม่สวยเท่าไหร่ คุณแม่ผมที่มาเห็นตอนหลังบอกว่าน้ำมันที่ทอดน้อยเกินไปหน่อย แล้วไฟก็แรงเกินไปด้วยทำให้ตรงกลางไหม้กว่ารอบๆ และเส้นก็ยังไม่ฟูถึงระดับที่น่าพอใจ ครั้งหน้าผมคงต้องฝึกฝีมือให้ดีกว่านี้นะครับ เส้นที่ทอดเสร็จแล้ว ผมจะใส่จานแล้วหาฝาปิดเอาไว้นะครับ จากนั้นก็มาทำตัวซอสได้เลย หั่นกะหล่ำปลีเป็นชิ้นพอดีคำครับ ซอยต้นหอมส่วนสีขาว ส่วนสีเขียว ผมจะหั่นเป็นปล้องๆเอาไว้นะครับ สับกระเทียมแล้วก็ขิงให้ละเอียด ปริมาณตามใจชอบได้เลยครับ ของร้านญี่ปุ่นบางร้านเนี่ยเขาไม่ใส่กระเทียมเลยนะครับ แต่อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบเลยฮะ ปลาหมึกครั้งนี้สั่งมาจากห้าง ได้ตัวเล็กอีกแล้วครับ แต่ผมจะบ้างหน่อยเพื่อความสวยงาม เช็คหนวดว่าไม่มีลูกตา แล้วก็ปากเหลืออยู่แล้ว ก็ใช้ได้เลยครับ ผมจะนวดถูเนื้อปลาหมึกด้วยเกลือ แล้วก็ล้างน้ำออกให้สะอาด เพื่อไม่ให้มีกลิ่นคาวเหลือนะครับ อันนี้เป็นลูกชิ้นปลาคามาโบโกะนะครับ หั่นเป็นแผ่นๆเตรียมเอาไว้ แล้วอันนี้ก็คือชิกุวะครับ 1เส้นผมจะหั่นประมาณ4ชิ้นนะครับ ครั้งนี้เนื้อกุ้งผมจะหั่นตัวหนึ่งเป็น2ชิ้นนะครับ แล้วก็เห็ดหูหนูดำแห้งครับ ใส่น้ำสะอาดทิ้งเอาไว้ประมาณ 5 นาที พอพองตัวแล้วก็เอาไปล้างน้ำหน่อย แล้วก็เอามาใช้ได้แล้วครับ บางรุ่นบางยี่ห้ออาจจะมีขั้วแข็งๆ ก็ต้องตัดออกด้วยนะครับ แต่ว่าอันนี้ของผมไม่มี ถั่วงอกธรรมดา ล้างแล้วสะเด็ดน้ำเอาไว้นะครับ จากนั้นผมจะมาทำน้ำสต๊อกเตรียมเอาไว้เลยครับ ผมใช้น้ำสต๊อกไก่ธรรมดาใส่คนอร์ลงไปได้เลยครับ พอน้ำเดือดแล้วก็ช้อนเมือกฟองๆมันๆออกหน่อยนะครับ กินแล้วจะได้ไม่รู้สึกหนาๆที่เพดานปาก ปรุงรสด้วยน้ำมันหอย โชยุ แล้วก็เหล้าสาเก เตรียมเอาไว้ครับ จากนั้นก็มาเริ่มผัดได้เลยครับ เปิดไฟแรงสุด พอน้ำมันร้อนแล้วก็ใส่หมูลงไปได้เลยครับ จริงๆแล้วควรจะใช้ไฟแรงกว่านี้นะครับ แต่ว่าเตาไฟฟ้ามันได้แค่นี้เอง ถ้าใช้เตาแก๊สเนี่ยจะมีกลิ่นหอมกระทะ แล้วก็หมูจะสุกสีสวยเร็วกว่านี้ครับ พอหมูเริ่มสุกแล้ว ผมก็จะใส่เครื่องทะเลลงไปเลยครับ ครั้งนี้ผมใช้เนื้อกุ้งแล้วก็เนื้อปลาหมึก ผัดไฟแรงสุดเช่นกันครับ ถ้าหากว่าอาหารทะเลออกน้ำมากเนี่ย จะรินน้ำออกไปก่อนก็ได้นะครับ ผัดเสร็จแล้วผมก็จะเอาอาหารทะเลพักเอาไว้ก่อน ใส่น้ำมันเพิ่มในกระทะที่ยังไม่ได้ล้าง แล้วก็ใส่ขิงกับกระเทียมสับลงไปครับ ผัดจนทั้งสองอย่างเริ่มแห้งแล้วก็กรอบ อาจใช้เวลาหน่อยสำหรับกระทะไฟฟ้านะครับ จากนั้นผมก็จะใส่เห็ดหูหนูลงไป ตามด้วยกะหล่ำปลี แล้วก็ผัดให้เข้ากันครับ ใส่ถั่วงอก ใส่ลูกชิ้นปลาเป็นอย่างสุดท้าย แล้วก็ใส่เครื่องทะเลที่ผัดแล้วตามลงไป ฮันแน่ฮันแน่ ผมไม่ลืมนะครับ ต้นหอมใส่ลงไปด้วยครับ ครั้งนี้ไม่ลืมเครื่องปรุงแน่นอน ไม่เหลืออะไรอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย โอเคละไม่ลืมหรอก ตามด้วยน้ำซุปไก่ที่ปรุงเอาไว้ครับ เอาจริงๆก็น่าเสียดายนะครับที่ไม่ทำด้วยเตาแก๊ส ถ้าหากว่าไฟแรงกว่านี้ก็คงจะฉ่าแล้วก็น่ากินกว่านี้ ครั้งหน้าถ้าทำอาหารประเภทนี้ ผมว่าทำอาหารที่ครัวไทยน่าจะดีกว่านะฮะ พอน้ำเดือดแล้วก็ชิมรสชาติอีกทีนะครับ ถ้าหากว่ายังจืดอยู่จะเติมเกลือหรือโชยุก็ได้ครับ ความหวานของผักแล้วก็อาหารทะเลจะค่อยๆซึมลงไปในน้ำซุป ส่วนใหญ่แล้วจะไม่มีปัญหาเรื่องความหวานครับ แต่ถ้าหากเพื่อนๆรู้สึกว่ามันยังหวานไม่พอ จะเติมน้ำตาลหรือว่ามิรินก็ได้ครับ เท่านี้น้ำซอสก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็มาจัดจานกันเลย เอาล่ะและนี่ก็เสร็จแล้วนะครับซาระอุด้ง อาหารที่มีต้นกำเนิดจากจัมปง และจัมปงก็มีต้นกำเนิดมาจากจีน ซับซ้อนไหมครับ อาหารจีนของผม <laughs> เอาเป็นว่าถ้าใครที่ดูมาถึงตรงนี้ ก็ขออวยพรวันตรุษจีนให้กับทุกคนด้วยแล้วกันนะครับ สุขสันต์วันตรุษจีน เฮงเฮงรวยรวยๆ ขอให้มีสุขภาพดีกันทั่วหน้า เงินทองไหลมาเทมา การงานเจริญก้าวหน้า และสำหรับวันนี้Fourthernize กับเห็ดคุงก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับกำเสียกำเสีย ใช้ผิดคำแล้วมั้ง อ้าวเหรอ